มา ก็โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับ มาครับวันนี้ก็อยู่ผมปาศักนะฮะ ก็วันนี้อยู่ในหน้าเกม กาเนซ่าโกนะฮะฟอร์ทูนนะเอ้ยกาเนซ่าโกนะฮะ ทองแห่งพระพิฆเนศนะท่านผู้ชม วันนี้มีทุนมา 1K นะฮะ 1,700 นะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่แล้วก็คนเก่าคนเดิมที่เข้ามารับชมด้วยละกันนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะกันนะครับ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มา เริ่มกันเลยที่ bet 27 นะ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะชมเวลามันเข้า free spin นะโคตรมันอ่ะชอบเสียงมันนะ มันมาบ่อยมากนะไอ้ยำยำช้างน้อยเนี่ย จะโป่งโป่งไหมวันนี้ ตัวแพงสุดก็จะเป็นแบบช่อมาลัยแล้วก็ไอตัวหน้าผู้หญิงแล้วก็จะเป็นไออะไรนะ ช่อมงกุฎอ่ะใช่ไหมเออช่อเทียนละมั้ง ทุน 1K วันนี้จะลั่นมากี่ K กี่ 10K วันอุ้ยตัวแพงฮะ แม่หญิง แม่หญิงแม่สาวพระพิฆเนศ อันนี้เล่นแบบเทอร์โบมันก็จะไปเร็วนะผู้ชมตัว scatter มันก็จะลงแบบขัดๆหน่อย แต่ถ้าแบบ เล่นแบบธรรมดาหมุนธรรมดาเนี่ยอุ้ย เชี่ยตัวแพง เอาว่ะ โอ้โหเกือบล้างจอนะผู้ชม เต็มกระดานฮะ ดอกนี้ครับผู้ชมสวย ต้องเพิ่ม bet แล้วล่ะ ก็อย่างที่ผมบอกนะเกมนี้เวลาจ่ายถ้ามันล้างหน้าจอเนี่ยโคตรสวยนะท่านผู้ชม ปุ๊บเดียวนี่รู้เรื่องนะฮะ ขอบใจเธอมากนะ ก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็ขอกันมาได้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกเลยมีเกมไหนดงเกมไหนดีเกมไหนแตกเข้าดีจัดก็คอมเมนต์มาบอกแนะนำหน่อยฮะ บอกเอาบุญให้ผมหน่อยนะ <laughs> อุ้ยไม่ละฮะ เฮ้ยวันนี้เข้าดีนะ 1,000 นะวันนี้ทุน 1,000 จะไหลมาที่เท่าไหร่นะ จะเดือดไหม ขอบใจเธอมากสวย อุ้ย พูดไปเถอะ สวยฮะท่านผู้ชมเยี่ยมนะโอ้โห มา หน้าเอเต็มกระดาน ดอกนี้ได้กี่เท่าวะ กี่พันหลักหมื่นปะ ถึงไหม กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเลย 1,600 ฮะเบ็ด45สวย ดูดิ ขาด2ช่อง3ช่องนะ เกือบเต็มจอฮะ เยี่ยมนะ ก็เกมช้างมันก็จะไม่มีตัวคูณนะแต่ว่ามันจะจ่ายอัตราจ่ายแบบตัวไหนแพงแล้วก็นับตัวราคาของตัว ที่จะออกหน้ากระดานนะครับ แต่ช้างเวลาเบ็ดธรรมดานี่มาโคตรบ่อยนะ ใครสนใจก็อยากมาลั่นๆตามก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะผู้ชม ลองดู นะฮะ ช่วงเวลาเล่นตอนนี้ก็5 โมงกว่า5 โมงครึ่งนะมาอีกแล้วฮะดอกนี้ ที่มาเต็มกระดานบ่อยนะ สวยงาม เฮ้ยยังไม่เข้า free spin เลยว่ะ เป็นเพราะเรา bet อันนี้เปล่าวะเทอร์โบ ถ้า bet ธรรมดาไม่แน่จะเข้านะ เมื่อวานใครถูกหวยอะ ผมถูก3ตัวนะเมื่อวานนะไอเชี่ยซื้อ3 บาท <laughs> อีก5 นาทีแม่ง หมดเวลาซื้อในเว็บ ตื่นมา 3:25 นะคุณผู้ชม เปิดโทรศัพท์แล้วก็ทันซื้อกดได้3 บาทนะโอ้โห แต่ยังดีนะเว้ยมันถูก3ตัวตรงเว้ย เฮ้ย 4,000 กว่า ก็แหลมเนี่ยนะ เยี่ยมนะต้องขอบใจเธอมากนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอ้โห แม่ง เงินร้อนนะเงินอย่างงี้นะ อุ๊ย scatter ยังไม่เข้าอ่ะ มาฮะโอ้มาไวมาไม่ไวหรอกกูพูดไวเกิน โอเค เข้า bet เท่าไหร่วะ12เหรอ ใช่วะ ไม่ใช่ว่ะ อันนั้นมันไม่ใช่ ตาลายละ ตัววายเก็บเพิ่มนะฮะก็จะเพิ่มเป็นตัวคูณนะผู้ชม แต่ว่าตัวจ่ายของมันราคาแพงอยู่แล้วฮะเกมนี้ดูดิ จ่ายแต่ละดอกดูดิ เหลือ5 รอบ จะลั่นโอ้โหดอกนี้ฮะ ตัวแพงเกือบไปละ คูณ8 72โอ้โหสวย ดูดิตัวจ่ายนะผู้ชมราคาจ่ายมันจ่ายโคตรแพงอ่ะเกมเนี้ย นี่แหละฮะของดีอุ้ยมงกุฎ ช่อเทียนหรือเปล่าผมเรียกมงกุฎนะเรียกถูกเรียกผิดขออภัยด้วย <laughs> ไอ้เชี่ยมาโอ้โห 6,900 โคตรลั่น เป็นตัวแพงอ่ะดูดิ800แล้วคูณ8ด้วย โคตรสุด ดอกนี้ลั่นบีฮะ500กว่า หวานเจี๊ยบนะเยี่ยมนะผู้ชม ขอบใจเธอมากนะ สุดจัดนะ โอ้โหกำไรมาฮะมาเดี๋ยวผมปัดเศษเล่นก่อนนะผู้ชม เผื่อมันจะเข้านะฮะอยากให้มันเหลือสัก 9,000 พอละมา ปัดเศษหน่อย ถ้ามันเข้าก็โชคดีไปนะ โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช่องPASANK X2 X3 นะครับผม เดี๋ยวก็จะปรับเปลี่ยนเวลานะครับจะลงวันละ2คลิปนะครับผมสปอนเซอร์ท่านผู้ชมหรือว่าสปอนเซอร์ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมนะ โอเคครับวันนี้ก็ พอเท่านี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมปัดเศษก่อนนะฮะ ให้ไปเรียกคมๆไอ้เชี่ยไม่กว่า โอเคครับผมก็ใครอยากลั่นอยาก เล่นแบบสนุกสนานก็ตามมาลั่นกันได้นะใต้คอมเมนต์นะครับ ลิงก์ตามคลิปวิดีโอที่ผมเล่นอยู่นะครับผม โอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันที่10จะมีแจกอีก10รางวัลนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มตรวจกันดูนะครับว่าใครทำครบตามกติกากันบ้างนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็พอเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ผมว่าโอเคครับ